นี่อย่าไปกลัวมัน พ่อค้ายาบ้าคนเดียว คนทั้งหมู่บ้าน พี่น้องครับ วันนี้เนี่ยนายกอิงได้ประสานกับทางเขมร นายกอิง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร วันนี้นะฮะ นี่ ใจเย็นๆวันนี้นะพี่น้อง คนไทยเราต้องให้อภัยกัน บางทีเนี่ย บางคนก็ เก็บกดนะ ไม่มีปัญหา ใจเย็นๆพี่น้องครับ คือคนเราเนี่ย บางที มีปัญหาหนี้สินบ้าง บางทีมีปัญหาครอบครัวบ้าง บางที มีปัญหาทางจิตบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา เราคนไทยด้วยกันให้อภัยและพร้อมที่จะ ดูแลซึ่งกันและกันนะครับไม่เป็นไร นี่ พออายุมากๆนะ เกินเจ็ดสิบไปแล้วเนี่ยนะ มีคาถาประจำใจเลยนะ ผมเนี่ยเดินไปไหนนะ คาถาบอกว่าเย็นไว้โยม เย็นอย่างเดียวเย็นไว้โยม ใจเย็นๆนี่โดนลอบฆ่ามาสี่หน ผมเนี่ยโดนลอบฆ่ามาสี่หนเฉยเฉย เฉยเฉย พอถึงเวลาเนี่ยนะ ถึงมันถึงเวลา มันก็ไปตามเวลาไม่ถึงเวลามันก็ไม่ไปตามเวลา นี่ ผมโดนลอบฆ่าตอนเป็นนายกเลยนะสี่หนคนถามว่าผมใส่พระอะไรผมบอกหลวงพ่อหนังวัดโกยแนบ คือ เราตั้งอยู่ในความไม่ประมาทไม่เป็นไร พี่น้องครับ เรามาเอาเรื่องชีวิตเราดีกว่า ถ้าพี่น้องอยู่ที่บ้านกุ้มใจ ก็พี่น้องครับ หลายอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ภายในปีหกแปดนี้ ก็ขออดทนและให้กำลังใจพวกเรา กำลังใจที่ดี เร่งด่วนวันนี้ เลือกนายกอบจให้ผมด้วยนะครับ เอามาเป็นมือไม้ทำงานให้พี่น้องเพราะมันมีเรื่องต้องทำเยอะ เรื่องต้องทำเยอะ เราจะต้องหาทางลดค่าใช้จ่าย การผูกขาดทุกชนิดเราจะลดลง ปุ๋ยผูกขาดมาแล้วยาฆ่าแมลงผูกขาดเราจะลดลงหมด นะครับ แล้วก็จะพยายามทำให้พี่น้อง มีความปลอดภัย มีความสุขมี มีอายุยืน และมีค่าใช้จ่ายที่ต่ำลง และมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น และมีโอกาสใหม่ๆที่จะให้ลูกหลาน ได้พัฒนาตัวเองให้มากขึ้นนะครับ ก็ พี่น้องว่าผมจะทำงานได้อีกกี่ปีเนี่ย เอาสักสี่สิบปีดีไหม พูดอย่างนี้ไอ้คนแช่งผมอกหักอกแตกตายไปแล้ว ว่าไงว่าตามกันยังไงก็ขอเบอร์สี่ก่อนนะครับ ขอขอบคุณพี่น้องอีกครั้งที่อุตส่าห์มาจนร้อนๆก็ยังอยู่กันเหนียวแน่นก็ ขอบคุณอีกครั้งนะครับแล้วก็ขอโทษคนเมื่อกี้นี้ไม่รู้เพราะอะไรไม่เป็นไรช่างมันเถอะ เสีย เสียบรรยากาศไปนิดหน่อยแต่ขอโทษแทนแล้วกันนะครับ แล้วพี่น้องนะเลือกพลพัฒน์คนเดียวไม่ได้ต้องเลือกสจให้ด้วยเดี๋ยวทำงานคนเดียวไม่ได้นะครับ ครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วเรามาเจอกันใหม่วันที่มีพลพัฒน์เป็นนายกอบจแล้วครับขอบคุณครับ
เสียงปรบมือให้กำลังใจพ่อใหญ่ทักษิณดังๆครับพี่น้องครับ ส่งเสียงให้กำลังใจกันดังๆ
ไม่พอส่งเสียงกำลังใจให้เบอร์สี่ดั
เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่ให้เลือก
งๆ
นี่แหละครับพี่น้องครับนายกรัฐมนตรีที่นั่งอยู่ในหัวใจคนไทย
เบอร์สี่แน่แม่ ให้กาเบอร์สี่แน่แม่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่พลพัฒน์เบิ่ง
คนมหาสารคามครับเมื่อนี้
แน่
ปรบมือสวดๆให้กำลังใจพ่อใหญ่สักเทื่อครับพี่น้องครับ
เปลี่ยน ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่
หายคิดถึงกันหรือเปล่า
พี่น้องสารคามเฮาแม่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่เลือกนายกอบจเลือกพลพัฒน์คน
ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับเมื่อนี้
ใหม่ เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่
ทีมงานของพรรคเพื่อไทย
เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่
พลพัฒน์จรัสเสถียรเบอร์สี่
ให้เลือกเบอร์สี่แน่แม่
พรรคเพื่อไทยครับ
ให้กาเบอร์สี่แน่แม่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่พลพัฒน์เบิ่งแน่
กราบขอบพระคุณพี่น้องป้องไป สุขูสุคนครับ อย่าลืมครับ มือเลือกตั้งครับ
เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่
หนึ่งกุมภา
เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่
เข้าคู่หากาเบอร์ซี
พี่น้องสารคามเฮาแม่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่เลือกนายกอบจเลือกพลพัฒน์คน
พลพัฒน์ จรัสเสถียรครับพี่น้องครับ
พลพัฒน์เบอร์อะไร
ใหม่ เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่
เบอร์อะไร
เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่ให้เลือกเบอร์สี่แน่แม่
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ให้กาเบอร์สี่แน่แม่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่พลพัฒน์เบิ่งแน่
มาให้กำลังใจแรงเชียร์แรงใจ พรรคเพื่อไทย ทุกท่านครับเมื่อนี้ครับ ท่านรัฐมนตรีท่านอดีตรัฐมนตรีสสบุคลากรการเมืองพรรคเพื่อไทย
เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่ เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่ พี่น้องสารคามเฮาแม่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่เลือกนายกอบจเลือกพลพัฒน์คน
มากันเมิดพรรคครับ เรายกพรรคเพื่อไทย มาไว้ที่พยัคฆภูมิพิสัยครับ มาเอาเบอร์ซีพลพัฒน์ไปเป็นนายกอบจครับพี่น้องครับ
ใหม่ เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่ เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยน
แต่ปีห้าสองครอบครัวคอยแตกสลายบ่เหลือหยัง ค้าขายกับชิบหาย ย้อนคอยไปเสือแดง คนบ่มักเสือแดงบ่ใครวัดหนุนทุกคอยเลย ยาวๆมาเลย ครอบครัวคอยแตกสลายครอบครัวคอยพินาศชิบหาย เยียวยามาเลยแต่ปีห้าสองแล้ว
คนไทยเราต้องให้อภัยกัน บางทีเนี่ย
สองร้อยก็ไม่ได้นะบอกเรามาเกิน
นักข่าวไปมางานให้ไปส่งบ้านไปส่งบ้าน ไปส่งบ้าน